มาให้อาหารกวางกันนะคะ อ่ะเอาเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเงิน
เงินมึงไหน
เอามือมา
เงินมึงไหน
นี่นี่นี่มาหยอดตรงนี้ นี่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  ถึงไหม อ่ะ มาหยอด เดี๋ยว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 โอเค เอากองด้านล่างนี่ลูก เอากองข้างล่างนี่ลูก อ่า มา แบกมา แบกมา อ่ะ เก็บให้อีกลูก เก็บให้อีก เอาทีละนิดลูก เอาทีละนิด
แม่ไปมังอื่น
โอเค นี่ตรงนี้เป็นแกะ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ เอาไปใกล้ๆค่ะ ไปใกล้ๆค่ะ ไม่มีแล้ว อ๋อ มีอยู่ตรงนู้น เอา เอาให้ตรงนี้ นี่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  ตรงรูนี่ลูก โอเค เอาตรงนี้ก่อน ให้ตรงนี้ก่อน
แม่ไปมองตั้งอื่น
โอเค ไป เดินไป